สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ARSUM นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่เมืองคองนะครับทุกคนครับมางานแต่งนะครับของชนเผ่าปากกายอนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเขากำลังเตรียมอะไรอยู่กันบ้างนะครับพรุ่งนี้คือจัดงานเนาะวันนี้วันที่สิบสามพรุ่งนี้จัดงานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในห้องครัวเลยอันดับแรก อันนี้แผนกลาบกำลังลาบอยู่นะเตรียมอาหาร
ยูทูบเบอร์
อันนี้คือลาบ อันนี้คือซ่าไหมหรอครับเนี่ย โอ้โห น่ากินมากทุกคน โอ้อันนี้คือจะใส่เนี่ยครับ
ครับ
ทำไมต้องเป็นเกลือเม็ดนะครับหรือว่ามันลำกว่า
อ่า
ลำเหลือเกลือ
เกลือป่น
อ๋อ แต่เรียบร้อย
ชิมดู
ชิมได้เลยเหรอครับ
ได้เลย กินได้เลย
อันนี้คือซ่า
ชิมชิม ปิดแล้วเลย
อร่อย นี่คือ ซ่า ซ่ากัว นี่ครับทุกคน
เดี๋ยวนั่นแหละ
รอด ใกล้สุกแล้ว
อันนี้ก็คั่วเปียกค่ะ
อันนี้คั่วพริกตามพริก โอเคทุกคนครับ นี่นะครับก็จะเป็นอาหารนะครับ งานแต่งนะครับที่เอาไว้ทำกินในวันนี้เนาะพรุ่งนี้จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำพริกนะครับ ทุกคนน้ำพริก ถั่วดิน แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าน้ำพริกอะไรนะครับ แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอบมะเขือนะครับทุกคนอบมะเขือนะครับอ่ะ มาดูเมนูต่อไปครับ นี่นำเสนอครับนำเสนอ ลาบควายครับ ลาบควาย นะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับทุกคนครับมา เปิดกันเลยครับทุกคนเปิดด้วยลาบนี่ครับทุกคนครับ ลาบลาบควายครับ นี่ครับทุกคน มาชิมกัน อือหือ
ลืมใส่น้ำปลา ลืมใส่เกลือ ลืมใส่พริก ลืมกิน
ลืมอย่างเดียว ลืมเธอได้ไง <laughs> นี่อร่อย เนี่ยเมนูต่อไป อันนี้เขาว่าอบมะเขือครับนี่ อบมะเขือ อือหือ อร่อยอร่อยทุกคนอร่อยมาก เมนูสุดท้ายน้ำพริก มันคือ น้ำพริกมะเขือนะครับมะเขือเทศแล้วก็มีถั่วอยู่ในนี้นะครับ อร่อยอร่อยได้ นะครับก็ จะเป็นอาหารนะครับในวันนี้นะครับทุกคน ลาบ อบมะเขือน้ำพริก ข้าวเหนียวอร่อยมากครับทุกคนไปกลับกัน ดูธรรมชาติ ที่นี่นะครับก็เหมือนคลองนะครับเดี๋ยวบรรยากาศงานแต่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูเก็บอีกทีนึงครับนี่ครับทุกคนนะครับก็สถานที่นะครับที่จะจัดงานแต่งในวันพรุ่งนี้นะครับก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนครับนี่โอ้โหสวยงามมากนะครับจัดแบบบ้านๆนะครับแต่ว่าสวยงามแบบโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับก็ ธีมสีม่วงนะครับทุกคนครับอย่าแปลกใจนะครับว่าทำไมมีแต่สีม่วงนะครับเพราะว่างานนี้นะครับจะเป็นงานมงคลนะครับทุกคนครับก็เลยต้องเป็นสีม่วงสีแห่งความรักนะครับสีชมพูสีม่วงนะครับทุกคนครับนี่ สุดยอด โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนถ่ายรูปนะครับทุกคนครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่าอันนี้ทำจากวัสดุธรรมชาติเลยนะทุกคนไม้ไผ่ครับทุกคนครับนี่ไม้ไผ่ครับทุกคน สวยนะผมว่าสวยดีนะธรรมชาติดีครับอ่ะ โอเคครับทุกคนครับและนี่ก็คือเฟสแรกในวันนี้นะครับที่ผมได้พาทุกคนนะครับมาดูนะครับพิธีการแต่งงานของชาวปะปากยอนะครับทุกคนครับเมื่อสักครู่นะครับผมได้พาไปดูวิธีการทำอาหารแล้วก็แต่ละเมนูนะครับบอกได้คำเดียวนะก็คือสุดมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นลาบลู่หรือว่ามะเขืออบนะครับแล้วก็น้ำพริกนะทุกคนบอกได้คำเดียวคืออร่อยมากนะครับและสถานที่จัดงานนะครับสำคัญมากๆนะครับคือแบบจัดแบบธรรมดาง่ายๆนะครับคือแต่ว่าสวยสวยแบบธรรมชาติคือแบบจริงใจอะทำแบบสุดๆอะเพราะนี่คืองานแต่งของชาวปะปากยอนะครับทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันในเฟสสองนะครับทุกคนครับว่าพรุ่งนี้เราจะได้เจออะไรบ้างนะครับตื่นเต้นเหมือนกันนะครับอ่ะติดตามกันนะครับทุกคนครับเจอกันเฟสสองครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้ก็กำลังจะไปกันที่โบสถ์นะครับเนี่ย อันนี้คือธีมสีม่วงนะครับทุกคนครับชุดสีม่วง โอ้ย กี่วันครับเนี่ย เดือนกว่า
ให้มีแล้วแบบนี้เนาะ
ครับ
โจดอกขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมเนี่ยโจโจ
เจ้าสาวครับ เจ้าบ่าวยิ้มยิ้มหน่อยดิไม่ยิ้มเลย
เป็นว่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ให้มีเราโลเวทีเนาะคนเลยรู้มาเนี่ยเด้อโอเค
โอเคนะครับทุกคนครับและนี่ก็คือเฟสสองนะครับในวันนี้นะครับก็วันจัดงานจริงๆนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็พิธีก็เริ่มแล้วนะครับข้างหลังผมนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าพาเข้าไปดูนะครับบรรยากาศข้างในก่อนนะครับทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวเราตามกันไปดูครับทุกคน
เอาละเจ้าบ่าวมอบสวมแหวนให้กับเจ้าสาว ทางนิ้ว นิ้วนางนะ <laughs> นะโอเคไปนะครับ เจ้าสาวก็เช่นกันนะครับ สวมให้กับ เจ้าบ่าว ทั้งสองนะฮะได้มอบ เขาเรียกว่า สัญลักษณ์บางอย่างเพื่อแสดงถึงความรักความผูกพันการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนดั่งทองคำ
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากทำพิธีเสร็จนะครับสักพักนะครับก็จะพักกินข้าวเที่ยงกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับว่าที่นี่นะครับเขาเลี้ยงอะไรบ้างนะครับในงานแต่งในวันนี้นะครับทุกคนครับครับตอนนี้นะครับงานก็ สำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับทุกคนนี่ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ นี่ครับทุกคนครับอันนี้คือมื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็จะมีตำน้ำพริกนะครับ
你不送。
น้ำพริก แล้วก็อันนี้แกงอ่อมแกงอ่อมหมู อันนี้ลาบหมูครับทุกคนแล้วก็จะมีผักแก้ม อันนี้จะเข้าในงานแต่งในวันนี้นะทุกคน นี่นะคนน้ำพริก อืมข้าวข้าวสวยอ่ะ
俺娘娘那长得要白说了。
แกงอ่อม
你去，啊，看你这不中吗？他话问我了，我
อืมว่า
那怕没学呢。
นี่ครับถ่ายรูปนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่น่าจะร้อนแล้ว ทุกคนครับงานในวันนี้นะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือแบบ ชิลๆสบายๆแล้วก็มีความสุขนะทุกคนนะครับก็เป็นงานแต่งของชาวปะปะกายอนะครับทุกคนครับบอกได้คำเดียวนะครับอาหารของกินบรรยากาศที่นี่คือสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับทุกคนอ่ะและนี่ก็คืองานพิธีการแต่งงานของชาวปะปะกายอนะครับที่ผมพามาดูในวันนี้นะครับอ่ะแล้วยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะช่อง ARSUM นะครับตอนนี้ยังไม่ถึงแสนหรอกแต่อนาคตไม่แน่นะครับอ่าโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนครับขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขขอให้เจอคนที่ใช่ขอให้เจอคนที่โดน แต่งงานเร็วๆมีลูกอย่าเพิ่งมีลูกนะทุกคนลำบาก <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ